สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเนื้อหาสาระดี เข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะครูอ้อนจะพาทุกคนไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนั่นเอง อาจจะมีบางคนนะคะที่เคยมาในพื้นที่แห่งนี้แล้ว แต่ครูอ้อนก็เชื่อว่าคงมีอีกหลายคนเลยค่ะ ที่ยังมาไม่ถึงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เพราะว่าอำเภอเชียงของนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งใจที่จะเดินทางไปครูอ้อนว่าไปไม่ถึงแน่นอนนะคะ สำหรับอำเภอเชียงของนะคะ เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะคะ ที่มีคนไทยลื้อนะคะที่อาศัยอยู่จำนวนมาก ไทยลื้อนะคะ ถือว่าเป็นชาติพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์ทางด้านภาษาแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีนะคะที่งดงาม เขาปฏิบัติสืบต่อกันมาโดยช้านานมากๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องแต่งกายที่มีความโดดเด่นนะคะ ด้วยผ้าฝ้ายที่มีลักษณะเฉพาะด้วยการทอผ้านะคะ ให้เป็นลวดลายวิจิตรทรงคุณค่านะคะ ในแบบศิลปะของไทยลื้อนั่นเอง สำหรับพิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำนะคะ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมนะคะ เกี่ยวกับศิลปะนะคะ ในด้านของผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายนะคะ ของชาวไทยลื้อมาไว้ในจุดจุดนี้นะคะ ซึ่งบริหารงานโดยภาคเอกชนนะคะ ก็คือคุณสุริยาวงศ์ชัยนะคะ ถือว่าท่านเป็นลูกหลานไทยลื้อรุ่นปัจจุบันของเรานี่แหละนะ ที่อยากให้มรดกด้านวัฒนธรรมของผ้าทอไทยลื้อนะคะ สืบทอด ให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษาแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของไทยลื้อนั่นเองค่ะ โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ใช้บ้านไม้สองชั้นนะคะ ทรงเก่าๆเนาะจัดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์หลังนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเก็บรักษาข้าวของเครื่องใช้ ซึ่งเกี่ยวกับของไทยลื้อนั่นแหละนะคะ ก็คือเริ่มจากประตูทางเข้าชั้นล่างสุดนะคะ อ่า เป็นชั้นที่เก็บประวัติในเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า ของไทยลื้อนะคะ เรื่องของการต่อสู้การอพยพต่างๆของชาวไทยลื้อในอดีตนะคะ แล้วก็เมื่อเดินขึ้นไปชั้นบนนะคะ ก็จะมีในเรื่องของหุ่นนะคะ จัดแสดงเครื่องแต่งกายในแบบฉบับของไทยลื้อแบบต่างๆนะคะ มีผ้าทอนะคะ แล้วก็ ใช้เวลารวบรวมในส่วนของตรงนี้นะคะ จากรุ่นก่อนจนถึงรุ่นปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่ามีเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องป ประดับนะคะของมีค่าต่างๆ ก็นำมาจำลองให้กับนักท่องเที่ยวได้ดูกันค่ะ และเมื่อเดินไปด้านหลังนะคะ ก็จะมีในเรื่องของร้านคาเฟ่นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาตั้งชื่อว่าซังวาคาเฟ่ค่ะ สำหรับซังวาคาเฟ่นะคะ ก็ถือว่าเป็นร้านคาเฟ่ที่นำศิลปะไทยลื้อมาประยุกต์นะคะ ออกแบบร้านได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว สร้างบรรยากาศเหมือนได้นั่งจิบกาแฟนะคะ อยู่บ้านไทยลื้อ แล้วก็ชมบรรยากาศนาข้าวสวยๆ แต่ทริปนี้ที่ครูอ้อนไปนะคะ นาข้าวก็คือเกี่ยวข้าวเรียบร้อยละนะคะ ก็เลยมองไม่เห็นบรรยากาศสีเขียวๆของอ่าทุ่งนาเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่บรรยากาศที่เราไปก็ยังดีอยู่นะคะ ก็อากาศเย็นตลอดทั้งวันเลยทีเดียว ซึ่งคำว่าซังวานะคะ เป็นภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนของชาวไทยลื้อนะคะ ก็คือแปลว่าอะไร แต่ว่าด้วยมันสอดคล้องคล้องจองกับคำว่าคาเฟ่ แล้วก็ดูแปลกๆนะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อร้านว่าซังวาคาเฟ่ ถ้าแปลตรงตามตัวนะคะ ก็คงหมายถึงว่าอะไรคาเฟ่ คาเฟ่อะไร ประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าจุดสุดท้ายที่ต้องเดินลงไปดูนะคะ นั่นก็คือเป็นโขนะคะ ก็คือเป็นทุ่งนานั่นแหละ โขมาอีเกอร์นะคะ เขาเรียกว่าเป็นโขมาอีเกอร์ แต่ทริปนี้ครูอ้อนไม่ได้ลงไปนะคะ จะเป็นสะพานไม้ไผ่นั่นแหละนะคะ ก็สะพานไม้ไผ่ยื่นไปตามทุ่งนานะคะ นักท่องเที่ยวเข้าไปก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ ครูอ้อนให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ภายในบริเวณร้านกาแฟซังวาคาเฟ่นะคะ ถือว่าบรรยากาศดีนะคะ อบอุ่นมีลักษณะนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะก็คือตามฉบับของชาวไทยลื้อนั่นเองนะคะ เมนูก็มีพวกชากาแฟต่างๆนะคะ แล้วก็มีเค้กนะคะ เครื่องอาหารหวานต่างๆที่เราชอบทานในร้านกาแฟโดยทั่วไปค่ะ แต่ขึ้นมาบนนี้นะคะ แล้วก็มานั่งชิลๆบนร้านซังวาคาเฟ่เนี่ยก็ถือว่าได้บรรยากาศฟินไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ทริปนี้นะคะครูอ้อนก็ไปซื้อเป็นชาเขียวเนาะฝากให้ตากับยายก็นั่งกินคนละแก้วไปนะคะ ก็ถือว่าชิลๆนะคะ บรรยากาศดีอากาศร่มรื่นนะคะ สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ ชิมดูแล้วนะคะ ชาเขียวที่นี่ก็รสชาติดีเหมือนกันค่ะ สำหรับคนไหนนะคะที่มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอเชียงของครูอ้อนก็เชิญชวนนะคะให้มาแวะที่พิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำนี้ได้นะคะก็เส้นทางนะคะก็มาจากอำเภอเทิงเนาะถ้ามาจากอำเภอเทิงนะคะก็แวะมานะคะทาง เส้นทางที่จะไปเชียงของ ที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะก็คืออยู่ที่หมู่บ้านศรีดอนชัยนะคะก่อนที่จะถึงอำเภอเชียงของประมาณเก้ากิโลนะคะทุกท่านก็สามารถแวะเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ครูออนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูออนด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ